ครัวครูปุ๊กอยากกินต้องทำเอง แกงส้มดอกแคปลาทับทิม เริ่มแรกเลยก็คือตัวปลาหรือเนื้อปลานะคะ ที่เราจะต้องเตรียมมาทำน้ำแกง ผักที่เราต้องการ ดอกแคขาว ดอกแคแดง ยอดใบแคค่ะ ใครชอบใบแคก็กินยอดใบแคนี่อ่อนๆนะคะ นี่ให้ดูดอกแคสีขาวก็จะเป็นสีขาว นี่ดอกแคแดงนะคะ สีแตกต่างกันก็คือดอกสีแดง ดอกแคขาวนี่ก็สามารถหาได้ทั่วไปตามบ้านนะคะ บางบ้านก็ปลูกดอกแคขาว อันนี้ปลาทับทิมเราหั่นแล่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เอามาทอดค่ะ ทำเป็นแปะซะ ถ้ามันแข็ง จะมาทอดแบบนี้ อันนี้ก็ต้มเนื้อปลาเพื่อให้ได้เนื้อปลาไปโขลกเป็นน้ำแกงค่ะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ ปลาใกล้สุกแล้ว เราก็จะเอาก้างออก แล้วก็เอาเนื้อเนี่ยออกจากตัวปลา เราจะมาโขลกนะคะ ทำน้ำแกง โขลกทำน้ำแกง ดูนะมีก้างไหม มีก้างก็ไม่เอาเนาะ เนี่ย ถามว่าทำไมไม่ใช้ปลาช่อน คือไม่กินปลาช่อนค่ะ เลยใช้ปลาทับทิมแทน ก็เลยใช้ปลา ช่อนก็ได้นะ แต่ว่านี่ไม่กินไงเลยต้องใช้ปลาทับทิมก็เลยเป็นแกงปลาทับทิมไปเลยกันเนาะ อันนี้ก็ มันมีก้างอยู่ใช่ไหม แล้วก็เนื้อปลาเนาะ เนื้อปลาเขาก็ซุยดีเหมือนกันนะ เพื่อทำน้ำแกงหรือทำน้ำยำขนมจีนนะ อร่อยอยู่นะ นะ โขลก อันเนี้ยเอาไว้ตะล่อม ไม่ให้พริกมันหก โขลกเลยค่ะ ตำเนื้อปลาเรียบร้อยแล้ว ยำกัน ได้ละ เดี๋ยวเราก็ไปใส่หม้อ เนาะ น้ำแกง เห็นไหมนะ ได้เนื้อเดียวกันละ นี่เนาะ ใส่หม้อ น้ำแกงใส่หม้อเนาะ ปึ๊บ มีชิ้นปลาด้วย เพราะเราฟรีซไว้ไง เราก็จะใส่ไป อันนี้ทำเป็นน้ำแกงก่อนนะ ยังไม่เอาผักใส่นะ ปรุงรส เข้มข้น นี่คือ น้ำตาล น้ำมะนาวคั้นไว้แล้ว ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ นะคะ มองเห็นไหมไม่เห็นเหรอซอสมะเขือเทศอันนี้โรซ่าเนาะ ถามว่าใส่ทำไมอ่ะ เพื่อความกลมกล่อมไหมคะเราใช้สูตรของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ กินได้ก็กินกินไปก็ทิ้งไปอะค่ะ อันนี้คืออะไรคะ ผักที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นี้มีมะละกอเหลือไงแล้วก็มะละกอมาใส่ด้วยเห็นไหม เดี๋ยวลองดู ภาพไม่ชัดใช่ไหมเบลอเดี๋ยวลองดูมันจะอร่อยไหม ตาลซอสพริก มะนาวแอน มะเขือเทศ ปรุงรสตามชอบ น้ำปลา แล้วแต่ชอบเนาะ เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวเค็มหวาน3รสนะแกงส้มมันจะอร่อย จริงๆอะใส่น้ำตาลปี๊บก็ได้นะแต่ขี้เกียจไงเอาน้ำตาลทรายเถอะ ไปไปกินได้ก็กินกินได้ก็ทิ้งไง ก็ชอบ นี่อะไรน้ำปลา มา กล่าวเองอยากกินเค็มก็ใส่เค็มไม่อยากกินเค็มก็ไม่ต้องใส่กล่าวเองบางคนอาจจะใส่2ทัพพี3ทัพพีไม่เอา3จื้อพอ มะนาว เปรี้ยวไหมพอเดี๋ยวเปรี้ยวเยอะไม่ชอบ เนี่ย ซอสศรีราชา ใส่ไปเพิ่มสีสันมั้งประมาณนั้นชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป อันเนี้ยน้ำมะขามเปียกใส่หน่อย เดี๋ยวมันจะเสียใจ โอ้ยพอแล้วเปรี้ยวเปรี้ยวมากไปแล้วมั้งกินได้ก็กินกินไปก็ทิ้งอีกแหละ ลองคนดูสิรสชาติเป็นไง เวลาจะกินเราก็ค่อยผักใส่แต่เนี้ยมะละกอใส่ไปเพราะว่ามันสุกช้าเนาะ เห็นไหมน้ำแกงข้นไหม เข้มข้นเห็นไหมเดี๋ยวลองดู รสชาติเป็นไงเดี๋ยวขอชิมก่อนนะ โอ้โหสุดยอด เปรี้ยวเค็มหวาน3รส โอ้โห กลมกล่อมมากขอบอกอยากกินละสิ เห็นไหมน้ำนัวนัวเห็นไหม น้ำนัวนัว เนี่ย นัวนัว ขอชิมก่อนนะ โอ้โห อยากให้กินอร่อย น้ำเดือดแล้วมา ใส่ผักกันเลยอยากกินอะไรแค่แดงแค่ขาวปรึ๊บ นี่ใส่ยอดลงไปหน่อยนะคะเป็นไง ขอบอก เฮ้ยน่ากินปะล่ะ น่ากินปะล่ะ เดี๋ยวร้อยมันสลบสลบหน่อยเนาะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยกินกัน น่ากินไหม น่ากินละสิขอบอกว่าน้ำกลมกล่อมมาก เห็นยัง มะละกอมันยังไม่สุกเราก็ยังไม่ต้องกินเนาะ เรากินอันที่มันสุกก่อน นะ เนี้ยผักอันเนี้ยเราสามารถเติมได้เวลาเรากินถึงน้ำแกงเราก็ใส่เพิ่ม เห็นไหมสดๆจากต้นปลูกเองหลังบ้านนี่แหละ ตักใส่ถ้วยกัน เป็นไงน่ากินไหม ลองดู อร่อยไหม เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ สวยปะล่ะ ปลื้บ เอาน้ำหน่อยน้ำหน่อย ปลื้บ มันร้อนเห็นไหมเห็นไหมกลมกล่อมกลมกล่อม อยากกินละสิเป็นไงล่ะ ทีนี้นะทำไง ไม่เลยแป๊ะซะปลาทับทิมค่ะ น่ากินไหมจ๊ะ น่ากินไหมจ๊ะ เห็นไหมคะ มางี้ นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ดูดีไหม กินคู่กับหมูแดดเดียวทำเองด้วย แสงไม่ค่อยมีเนาะ นี่หมูแดดเดียวของเราเห็นไหม เป็นไงล่ะ จะบอกว่าเค็มดี เสร็จแล้วนะคะแกงส้มของเราแกงส้มแปะซะปลาทับทิม
ครัวครูปุ๊กอยากกินต้องทำเอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ